อันนี้มาดึกดึกดื่นดื่นนี่มีอะไรเนี่ยฮะ
ก็ศรัทธานานแล้วค่ะ
อ๋อ อยากจะมาทำเรื่องอะไรนี่
ก็ขายที่ดินค่ะ
ขายที่
เออขายแฟลต
ขายแฟลต
ค่ะ
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ตุรกีค่ะ
ตุรกี
ค่ะ
อ๋อตุขนาดอยู่ไทยนี่ก็ขายยากนะ โอ้ตุรกีอีก
ค่ะ
สวดมนต์มันจะถึงไหมนี่ฮะ <laughs> You come from
Turkey.
ตุรกี speak English
Yes. Little big.
อ๋อ no speak English
Slowly, slowly, little big.
โอ้เอาเท่ากัน ค่อยเว่าภาษาลาวจะเว่าภาษาตุรกี <laughs> อันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย How much
Twenty
ทเวน
million
20 million.
โอ้ทำไมเขาถึงอยากขาย ถามเขาสิ
เขาเหมือนหย่ากับภรรยาที่นู่นเขาต้องการทยอยขายค่ะ
อ๋ออยากกับภรรยาที่นู่น ก็เลยจะมาแต่งงานกับคนนี้
ใช่ค่ะ ไม่ใช่
อ๋อเหรอ อ๋ออะแล้วอันนี้
หนูทำหน้าที่มาดูแลเขา
อันอันอันนี้พูดพูดภาษาตุรกีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เวรกรรม แล้วจะอยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ยฮะ อยู่กินกันด้วย คือพูดภาษามือว่างั้นฮะ
ภาษาใบ้ค่ะบางทีก็
ภาษาใบ้โอ้ยเวรกรรมเนาะอันนี้ถ้าได้ขายนี่รับรองดังไปถึงอเมริกา เออ นิวซีลงนิวซีแลนด์อะไรยายมาจากไหนอะ
ค่ะบ่อค่ะ
ท่าบอมาเรื่องอะไรเนี่ยเออ
มาขายที่ด้วย
มาขายที่แล้ว
อันที่อันขายแล้วได้ขายแล้ว
ได้ขายแล้วมาขอกี่วันอะ
สามวัน
ขายสามวันนะ
ค่ะ
มาให้อย่างแล้วครั้งแรกอะ
มาอันขอให้อาจารย์นั้น
สวด
ขายดินสูตรให้ขายดิน
อ๋อสูตรมนต์
โดย
แล้วกลับไปเจ้าได้สูตรมนต์อยู่บ่
สูตร
สูตรเนาะ มาขอได้จากมือถึงได้ขายอันนี้
มาหาอาจารย์ละสี่มื้อก็เขาเจ้าก็มาถามซื้อ
อ๋อ ก็เลยตกลงขาย
เจ้าขายมาสี่ปีแล้ว
เออ เจ้าขายมาสี่ปีแล้ว นี่พึ่งอธิษฐานจิต สวดมนต์ภาวนา สวดคาถาเงินล้านหนึ่งร้อยแปดจบ ให้โยมโยมได้ขายที่ขายทาง เออ ก็ที่พึ่งทางใจที่พึ่งสุดท้ายเนี่ยพร้อมกับเขียนแผ่นผ้ายัน เออ ให้ญาติโยมให้ญาติธรรม แต่พระอาจารย์ก็บอกแล้วนะว่าพระอาจารย์ไม่มีเครื่องรางของขลังกระทงกระถาวิชาอาคมอะไรไม่มีนะเออ อย่าหาว่าพระอาจารย์มีเครื่องรางของขลังวิชาวิชาอะไรนะ มีแต่ให้สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนานั่นแหละ ถ้าใครอยากจะโชคดีร่ำรวยก็ให้สวดมนต์เอาให้เป็นคนดีของพ่อของแม่ ดูแลพ่อดูแลแม่ ถ้าใครสำเร็จถ้าใครสมหวังก็ให้ดูแลพ่อแม่นั่นแหละ เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่อย่าเนรคุณกับท่าน อืม พระอาจารย์สอนให้เป็นอย่างนี้นะไม่ได้บอกว่ามีเครื่องรางของขลังกระถงกระถาวิชาอาคมอะไรนะ นี่ก็เป็นการสวดมนต์พระพุทธรูปนะหลัก ๆ ก็คือพระพุทธเจ้าของเรานะถ้าใครอยากจะหลุดพ้น ก็เอาพระพุทธเจ้าเป็นหลักเนี่ยแต่พวก สัตว์เดรัจฉานหรือว่าท้าวเวสสุวงสุวรรณหรือว่าพญานงพญานาค หรือว่าอันนี้ก็เป็นรูปปงรูปปั้นเป็นของสมมุติขึ้นมานะโยมนะ เราอย่าไปถือทรงถือสานะเป็นของสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างคือของสมมุติ แต่พระพุทธเจ้าของเรานี่ไม่ได้ไม่ใช่ของสมมุตินะพระพุทธเจ้าก็คือคำสอนนะคืออัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะถ้าใครอยากจะหลุดพ้นก็ปฏิบัติเอาโยมเอ้ยแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือกิเลสของคนเนาะบัวมันมีสามเหล่าสี่เหล่านี่เออ บางคนก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาถ้าพ้นแล้วก็เป็นโสดาบงโสดาบันอนาคามี พระอรหงอรหันต์แล้วก็หลุดพ้นได้ก็ตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางคนยังหาเช้ากินค่ำยังเป็นหนี้เป็นสินยังละทางโลกไม่ได้ เออ มันก็ต้องเป็นธรรมดาแหละแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็อย่าอย่าลืมนะโยมนะ เราเอาต้องเอาพระพุทธเจ้าของเราเป็นใหญ่ เอาพระพุทธเจ้าของเราเป็นหลักเนาะโยมพ่อโยมแม่โยมพี่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้โยมโยมมีความสุขความเจริญ หมดหนี้หมดสินเด้ออตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลังทำฐานก่อสร้างก่อร่างช่างตัวให้กับพ่อปู่แม่ย่าสร้างธงสร้างฐานให้กับที่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมนี่ตอนนี้เราก็ได้บูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่กว่าเดิมมาใส่ธงใส่ฐานด้านหลังกำลังก่อฐานพระพุทธรูป เนี่ยสวยสดงดงามเนี่ยแหละโยม ความงดความงามขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะเออ ได้เห็นแล้วก็โอ้ ปัจจุปัจจัยที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกันคนละห้าบาทสิบบาท ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะเนี่ยอันนั้นก็ท้าวเวสสุวรรณอย่างที่พระอาจารย์บอกนะท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหุ่นปั้นนะโยมนะอย่าถือสาอย่าว่ากันนะ แต่พระพุทธเจ้าของเรานี่คือแม่สวยสดงดงาม อันนี้ก็ปู่องค์ดงองค์ดำเนี่ย องค์ดำแสนสิริจันทานคราช อันนี้ก็ปูนปั้นนะโยมนะเป็นของสมมุติขึ้นมานะ โอ้ พูดมาแล้ว เหมือนปู่จะน้อยใจเฮ้ยน้ำยศลงมาตรงนี้นะตรงคางเอา อย่าร้องสิปู เอออย่ามาล่องตอนนี้เดี๋ยวคอยบ่ได้อันนั้นเจ้าเด้เออประตูเอาคือยศลงมาปุ๊บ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 ผู้ใดไปเปิดน้ำไว้บ่หึเอาบ่เป็นอีหยังเนาะปูเนาะเอ้ยน้ำนี่มาจากสายฝนก็บ่ได้ตกเลยละบัดนี้ เออ คนมาเห็นเขาก็บอกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วบาดนี่เอาสาธุขอให้โชคดีร่ำรวยเนาะอ่าอันนี้ก็คือปูนปั้นทั้งนั้นนะโยมนะอย่าถือสาอย่าว่ากันนะเออบางคนก็ว่า โอ้ยงมงายไม่ได้งมงายนะโยมนะ พระอาจารย์ก็บอกแล้วนะ ว่าอ่าศาสนาพุทธเราคือสอนให้มีเหตุและผลเนาะเดี๋ยวจะโพสต์คลิปนี้ลงก่อนเผื่อมีคนสงสัยสาธุ วันที่ 16อ่ากันยายนวันที่ 16 เดือน9เนี่ยนะ พระอาจารย์จะไปช่วยเหลือภัยน้ำท่วมอยู่ที่หลวงน้ำทาเนาะเมืองอเมืองหลวงน้ำทาพุ่นแหละอยู่แขวงหลวงน้ำทา ขอให้โยมโยมรอติดตามดูเด้อสาธุเอา.